ครับสวัสดีทุกท่านที่ Subscribe จานิโนมานะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้ Korg PA หกร้อย ในการ Edit เครื่องสายนะครับในแต่ละจังหวะนะครับ ถ้าเรา เปิดจังหวะไหนมาแล้วเราอยากจะเปลี่ยนกลองเปลี่ยนเบสเปลี่ยนเครื่องสายเปลี่ยนเสียงประสานนะฮะเหมือนยามาฮ่าหรือรุ่นรุ่นทั่วไปนะก็สามารถทำได้นะครับ อันดับแรกก็ ให้เลือกจังหวะมาก่อนนะครับ สมมติว่าผมจะเอาอ่านี่ละกันครับอ่า เอา สามช่าแล้วกันเนาะสามช่ามานะครับ จากนั้นก็กด exit ออกนะฮะแล้วก็กดที่ track select นะฮะผม มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ มี pad มี split มี sub scale นะฮะ มี เอส ที เอส นะคือการเอาเสียงมาใส่ ในแต่ละช่อง สี่ ช่องนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของการ ทำ track กลองนะครับผม ก็จะสังเกตหน้าจอก็จะเจอกลองขึ้นมานะครับ ในแต่ละจังหวะเนี่ยเขาก็จะใส่ โน้ตกลองมาไม่เหมือนกัน บางจังหวะจะใส่มาทั้ง percussion และกลองรวมกัน บางจังหวะก็จะแยกกันนะครับ อ อยากรู้ว่า มันใส่รวมหรือไม่รวมกดเล่นเลยครับ กดเล่นก่อน แล้วก็กดคอร์ดเลยครับ ก็จะเห็นนะครับว่า จังหวะสามช่านี้ เขาใส่เครื่องสายมาสองช่องคือช่องที่สามเป็นเบส ช่องที่ห้าเป็น accom นะฮะหรือเขาเรียกว่าเป็นคอร์ดนะครับคอร์ดหนึ่งคอร์ดสองนะครับมันมีทั้งหมดห้าร่องนะฮะ ช่องแรกจะเป็น drum นะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ ก็แสดงว่าเขาไม่ใส่ drum ในช่องนี้มานะฮะใส่แค่มาช่องเดียว ครับทีนี้ก็ อันดับแรกก็หลังจากเรารู้ว่ามาจากช่องไหนนะฮะจาก volume เราก็กด tab ไปที่ drum เลยครับ เห็นไหมครับ drum ที่เราเซตมาอยู่มันจะเป็น พี เอ ห้าสิบ นะครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนครับ กดเสียงครับ เปิด แล้วก็เลือกเลยครับ เห็นไหมฮะเสียงก็จะเปลี่ยนไปฮะ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนฮะ อ่ากดฟังดูนะฮะ ถ้าชอบแบบนี้สมมุติชอบคมมิวสิกนะฮะ ชอบกองนี้ก็ กด exit ออกมาครับผม ความดังที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดชอบไหมไม่ชอบลดได้ครับหมุนวงล้อนะฮะ หรือจะดันขึ้นที่สุดนะฮะ นะสังเกตนะฮะถ้าเป็นกลองธรรมดามันจะเป็นรูปกลองแบบนี้ แต่ถ้าเป็นกลองแต่งหรือว่ากลองแซมมันจะขึ้นว่า user ดี เค นะครับ นั่นคือก็คือ user drum kit หรือว่า drum ก๊อกนะฮะผม เครื่องสายต่างๆเหมือนกันครับแล้วว่าเบสเราไม่ชอบเสียงนี้กดที่เบสเลยครับสองรอบ อ่า เห็นไหม อ่ามันจะมีนะฮะ นะฮะเสียงเบสก็จะเปลี่ยนไปครับ เลือกได้ทุกเบสเลยนะฮะเลือกจาก user เลือกจาก จี เอ็ม เลือกจาก Legacy หรือจะเอาจาก Factory ได้ฮะ อ่ากลับไปที่เดิมครับ โอเคเมื่อเราได้ แต่งเบสแต่งกลองที่เราต้องการแล้วนะครับอันนี้ เราก็สามารถที่จะ ทำยังไงครับเซฟเลยนะครับผมเซฟก็กดจากนี่แหละครับปั๊บ เห็นไหมฮะมันก็จะบอกว่า write with touch setting หรือจะ อ่าอันนี้ก็คือเสียงครับ อ่า นะครับ write to current style setting นะครับก็คือตัวที่สามเราก็แตะเลยครับแป๊บ อ่า เห็นไหมครับสามช่าก็กดโอเค yes จบแล้วครับแล้วก็กดแท็กอีกทีหนึ่งออกมาครับ กลองก็จะเปลี่ยนเบสก็จะเปลี่ยนครับ ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสั้นๆนะครับสี่นาทีกว่านะครับผมสำหรับการเปลี่ยนเครื่องสายนะครับกลองของ พี เอ หกร้อย ครับ นะครับ สนใจ พี เอ หกร้อย ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับ เบอร์โทรนะครับแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี Nino ห้าแปดสี่เก้า เบอร์โทร ศูนย์หกห้า หนึ่งหนึ่งสอง ห้าแปดสี่เก้า นะครับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี เกาะสมุยครับยินดีพร้อมให้บริการนะครับ